สวัสดีค่ะ พบกับช่วงคาเฟ่ดีบอกต่อโดยสุพิชญ์รดา คาเฟ่ดีคาเฟ่เด็ดอยู่ที่ไหน ช่องกินดีมีสุขของเราจะตามไปเช็คอินทุกที่เลยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นที่ไหนนั้น ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้ขอแนะนำร้านคาเฟอีนอินนาที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ ถึงแล้วค่ะ เข้าไปชมบรรยากาศในร้านพร้อมกันเลยนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆหลังร้านกันค่ะ